สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อข่าวกันนะครับ หลังจากที่นักลงทุนล็อกอินเข้าสู่ขั้นตอนแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะปรากฏหน้าจอ MTS Portal ให้เลือกหัวข้อข่าวนะครับ หลังจากที่เลือกหัวข้อข่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูนะครับหัวข้อข้างบนนะครับ จะมี สาม หัวข้อหลักๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข่าวประชาสัมพันธ์ สอง ข่าวการลงทุน สาม ข่าวบทวิเคราะห์ หัวข้อข่าวประชาสัมพันธ์จะเป็นการประกาศเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของทางบริษัทแม่ทองสุข ไม่ว่าจะเป็นการประกาศเปิดปิดวันทำธุรกรรมรับส่งทอง การประกาศเปิดปิดสาขาต่างๆในวันหยุดนักขัตฤกษ์ การประกาศจัดงานสัมมนา MTS GOLD Online Classroom ต่างๆ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงประกาศหน้าเว็บไซต์ เป็นต้น ข่าวการลงทุน ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม หัวข้อย่อย ให้นักลงทุนทุกท่านได้เริ่มศึกษา หัวข้อที่หนึ่ง ข่าวทองคำ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อทิศทางราคาทองคำ การขึ้นลงของราคาทองคำ รวมถึงภาพรวมทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นกลางและยาว หัวข้อที่สอง ข่าวหุ้น ปัจจัยที่สำคัญ ภาพรวมที่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้น รวมถึงการเปิดปิด การขึ้นลงของราคาหุ้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตลาดเอเชีย หรือทางฝั่งตลาดของยุโรป รวมถึงข่าวสารในตลาดหุ้นของสหรัฐ และหัวข้อที่สาม ข่าวเศรษฐกิจ ปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่อทุกตลาดการลงทุนของตลาดโลก รวมถึงการเคลื่อนไหวของภาพรวมเศรษฐกิจโลก โดยทางบริษัทแม่ทองสุขได้รวบรวมข่าวสารข้อมูลที่สำคัญต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก มาอัปเดตข้อมูลให้นักลงทุนทุกท่านได้ติดตามและศึกษา เพื่อให้ทันต่อสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน และการแข่งขันของตลาดโลก บทวิเคราะห์ ในส่วนหัวข้อบทวิเคราะห์เราจะแบ่งเป็น สาม หัวข้อย่อย ให้นักลงทุนได้เริ่มศึกษาตามกลุ่มผลิตภัณฑ์ หัวข้อที่หนึ่ง Gold บทวิเคราะห์ราคาทองคำ โดยจะกล่าวถึงแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในแต่ละวัน การวิเคราะห์ทางเทคนิค ซึ่งจะช่วยบ่งบอกถึงแนวรับแนวต้านที่สำคัญต่างๆ รวมถึงการวางกลยุทธ์ในการซื้อขาย ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้น กลาง และยาว รวมถึงปัจจัยต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อทิศทางราคาทองคำ เช่น ตัวเลขเศรษฐกิจ และปัจจัยอื่นๆ ที่นักลงทุนต้องติดตาม หัวข้อที่สอง เซ็ต ห้าสิบ บทวิเคราะห์ เซ็ต ห้าสิบ Index Future จะกล่าวถึง Technical Analysis แนวรับ แนวต้าน คำแนะนำนักลงทุนต่างๆ และข้อควรระวัง รวมถึงการใช้กลยุทธ์ในการเข้าเทรดซื้อขาย และหัวข้อที่สาม Global Future จะกล่าวถึงกลยุทธ์การลงทุนและแนวรับแนวต้านของสินค้าในกลุ่มตลาดโลก Global Future อาทิเช่น COMEX Gold COMEX Silver NYMEX Oil S and P ห้าร้อย dow jones NASDAQ เป็นต้น